เขาทำมายาวนานต้องมีคุณภาพที่ได้มาตรฐาน บอกได้แค่ว่าสหะโชคอะค่ะสามารถทำให้เราอยู่ใน budget ของเราโดยที่คุณภาพก็ยังคงอยู่ ความสะดวกสบาย <laughs> บ้านหลังเดิมมันแบบมีทั้งปลวกทั้งมอดกินโครงไม้มันก็แบบว่าพังไปหมดแล้ว พี่ก็เลย ตัดสินใจว่าอ่ะเราจะต้องแบบลงทุนและต้องแบบสร้างบ้านหลังใหม่ ด้วยบรรยากาศมันอยู่ในสวน พอเรามีบ้านหลังใหม่ ชีวิตความเป็นอยู่มันก็จะแบบดูไลฟ์สไตล์มันดูสดชื่นขึ้นแล้วบ้านเราก็จะรู้สึกว่ารูปแบบจะไม่เหมือนใครที่นี่ก็คือเหมือนเป็นบ้านหลังแรกที่ดู modern ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังคงความเรียบง่าย พอแบบเริ่มวางรากฐานหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่แบบว่าตอกเสาเข็มแล้วแหละ รากฐานมันดูมั่นคงแข็งแรง เพราะว่า เราตัดสินใจเลือกใช้บริษัทอะค่ะ ไม่ใช้บุคคลทั่วไป ก็เพราะ อยากได้งานที่ได้มาตรฐาน พอมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เราก็เริ่มภูมิใจในตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ความเรียบง่ายของตัวบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเราก็จะเลือกแบบมินิมอลเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เราก็จะแอบมีความเก๋หรือว่ามีความสะดวกสบายด้วยในบ้าน ก็เลยเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราที่แบบมันไม่ได้หรูหรานะ แต่มันใช้ชีวิตได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการเริ่มสร้างบ้านเนี่ย จริงๆเราสองคนเนี่ยก็เริ่มจากศูนย์เลย คือไม่มีความรู้อะไรเลยจริงๆอยากจะให้เลือกจาก ประสบการณ์ทำงานของเขาด้วย ซึ่งสหะโชคเนี่ยก็อยากจะให้คนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะคะ ดูแบบรายละเอียดความต้องการไลฟ์สไตล์ของตัวเองให้ชัดเจนก่อนชอบใช้ชีวิตแบบไหน เราก็สร้างให้เข้ากับชีวิตเรา ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ อย่างเช่นในห้องน้ำหรือว่าการใช้ฟังก์ชันในครัว เราชอบเก็บของแบบไหน เราก็ควรจะบอกฟังก์ชันคนออกแบบให้ละเอียดตั้งแต่แรกเลยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้บังเอิญว่าพี่อะมีเบอร์เหมือนเคย save ไว้เป็นสหะโชคอะไรเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยกดโทรไปเจอแชมป์เจอน้องแชมป์อะค่ะแล้วก็มีการพูดคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าพูดคุยแล้วลุกคลิกกัน พูดอะไรแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มให้น้องอะเขาดูแบบที่เรา มีอยู่ในมือ ให้แชมป์ดูให้ช่วยตีราคาให้ ซึ่งเราก็มี budget ในใจให้น้องแชมป์ไป ซึ่งน้องแชมป์เขาก็สามารถแบบว่า scope ให้เราได้อยู่ใน budget พี่ บอกได้แค่ว่าสหะโชคอะค่ะก็คือเหมือนกับสามารถทำให้เรา อยู่ใน budget ของเราโดยที่คุณภาพก็ยังคงอยู่แล้วก็สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งไม่ใช่แบบว่าอาจจะเป็นไม่ใช่งานของเขาแต่ว่าพอพี่ปรึกษาไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็สามารถแนะนำได้พี่ลองติดต่อคนนั้นไหมคนนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงว่าเราพูดคุยกันรู้เรื่องมากกว่า คนที่เลือกบริษัทสร้างบ้านนะคะอยากจะจริงๆอยากจะให้เลือกจาก ประสบการณ์ทำงานของเขาด้วยซึ่งสหะโชคเนี่ยเขาทำมายาวนานซึ่งเขาอยู่ได้ขนาดนี้แสดงว่า ต้องมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานเขาถึงมีลูกค้ากลุ่มลูกค้าที่อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้คุณภาพที่เราจะได้คือเราไม่ต้องมา เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเราหาบริษัทที่เรามั่นใจปุ๊บเราก็จะแบบ ไม่ต้องมานั่งกังวลระหว่างทางมากอะค่ะ